สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับที่ช่องครูโจ Channel นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาวิทยาการคำนวณเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นำเสนอหน่วยที่สองนะครับ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น วันนี้เราจะเรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ไปเลยครับ ครับสำหรับการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ ตัวอย่างที่ครูยกขึ้นมาในวันนี้นะครับ จะเป็นการเขียนโปรแกรมให้หุ่นยนต์ที่อยู่ในตำแหน่งเริ่มต้น เดินออกจากเขาวงกตไปยังตำแหน่งประตูทางออก จะเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งได้อย่างไรนะครับ นักเรียนสังเกตดูตำแหน่งของหุ่นยนต์นะครับ จะอยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ก็จะเดินตามลูกศรสีอะไรครับ สีชมพูนะครับ เดินตามช่องนับ หนึ่ง สอง สาม ไปทีละช่องเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ นับไปทีละช่องนะครับ จนไปสุดเส้นประตูทางออกนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนโปรแกรมไปพร้อมๆกันนะครับ ไปเลยครับ ครับ การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ ก็จะสังเกตดูจากตารางซ้ายมือนะครับ หุ่นยนต์ก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ จะเดินตามเส้นนะครับ นักเรียนสังเกตดูลูกศรจะปรากฏขึ้นมานะครับ ทางขวามือเวลาเขียนโปรแกรมทุกครั้งก็จะสังเกตคำว่าเริ่มต้นทุกครั้งเลยนะครับ เดินไปข้างหน้าทำซ้ำสามครั้งแสดงว่าหุ่นยนต์จะเดินไปกี่ครั้งครับ หุ่นยนต์จะเดินไปสามครั้งก็เริ่มนับหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะครับคลิกเลยครับ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็ทำไงทำไงครับ หลังจากนั้นก็ทำการหมุนซ้ายอ่าหุ่นยนต์ก็จะหมุนซ้ายเห็นไหมครับ ตามลูกศรเลย แล้วก็นักเรียนก็มาดูตรงนี้นะครับ เดินไปข้างหน้ากี่ครั้งครับหกครั้งก็นับเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฉะนั้นลูกศรสีแดงก็จะมากี่ครั้งครับ หกครั้ง เห็นไหมครับ แล้วเราก็มาดูหมุนขวาใช่ไหมครับอ่าหมุนขวาลูกศรสีเหลืองก็จะขึ้นมาหมุนขวาหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเดินไปข้างหน้ากี่ครั้งครับ เดินไปข้างหน้า ห้า ครั้งก็นับเลยครับ นับตารางเลยครับ ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะมีลูกศร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงประตูทางออกนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการเขียนโปรแกรม อย่างง่ายนะครับ คุณครูเชื่อว่านักเรียนที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถเรียนรู้ในการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ ก่อนที่จะ ฝึก ไปเขียนใน คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ก็เชื่อว่านักเรียนที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปทำแบบทดสอบที่คุณครูฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคน จะชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมนักเรียนอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ ร่างกายของนักเรียนด้วยนะครับ ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ วันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ